เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเราอีกแล้ว แล้วก็ช่องของเรานะคะบางคนอาจจะอ่านชื่อของเราไม่ออกอ้อเราชื่อปายนะคะทุกคน PAI หรือว่าปอปาสระอายอยักษ์โอเคไหม อย่าลืมรอเรือหรือว่าไม่ อย่าลืม ไม่ใช่โอ้ยอะไรเนี่ย ไม่ต้องใส่รอเรือหรือว่าลอลิงให้กับเรานะคะ มันไม่มีค่ะ คือแบบ 3 ตัวเท่านั้นนะคะ พยัญชนะตัวอักษรต่างๆ ตัวสะกดใดๆสระนะคะ แค่นี้เนาะ แล้วก็ชื่อช่องของเรานะคะ อ่านว่า KALIMES หรือคนทุกคนอาจจะแบบรวบคำเป็น Climbs ก็ได้ แต่แบบเราก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะเนาะ คือไม่ได้search ต่างๆใน Google นะคะ ก็เราเข้าไปใน Translate แปลภาษาแล้วก็ขึ้นคำclimbs ออกมา ไม่แน่ใจว่ามันเป็นภาษาอะไร แต่ว่ามันแปลออกมาได้คำว่าดีนะคะ ก็แบบก็เป็นความหมายที่ค่อนข้างโอเคเหมือนกัน ก็ในวันนี้นะคะมาเล่น Cooking Madness จะเป็นภารกิจพิชิตหัวใจพิชิตรักต่างๆของเรากันอีกแล้ว ก็หลังจากที่เรานะคะผิดหวังจากการเล่นครั้งก่อนเนี่ยแล้วก็มาเล่นอันนี้กันอีกรอบนึงแล้วกันนะ ก็จะเป็นภารกิจพิชิตหัวใจนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละด่านแรกจะเป็นด่านเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ว่านี้นะคะเราห้ามทำอาหารไหม้ค่ะเราทำ lobster กับปลาไว้ดีกว่าด่านนี้เป็นด่าน aquarium นะคะทุกคนได้แล้วแล้วก็เก็บเอาไว้เนาะ แล้วก็คนนี้เขาบอกว่าเขาใช้อันนี้นะคะเราก็ได้รับไปแล้วหนึ่งทำทูน่าไว้อีกหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นแซลมอนก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ปะน้ำไวน์นะคะ แล้วก็จะเป็น lobster ค่ะ คนนี้รับ lobster เหมือนกันเลย คุณลุงคนนี้นะ แล้วก็ใครจะรับทูน่าของเราไหมคะ อุ้ยเราเผลอทำไปแล้วอะไม่นะ มันจะไหม้แต่ว่าเราห้ามทำอาหารไหม้แต่เราสามารถทิ้งได้อย่าลืมนะทุกคน โปรดคนนี้ได้โปรดได้โปรดสั่งทูน่าขอบคุณมากแล้วก็ไวน์แต่ว่าสั่งสองอันเนี่ยจะดีใจมากกว่านี้อีกนะอ่ะคุณ rockstar คนนี้เอาอะไรดีคะโอ้โหไวน์ไหม้แล้วหนึ่งอ้าวเวรแล้วทุกคนเราว่าเราต้องเล่นรอบต่อไปแล้วนะคะตายแล้วอ่ะก่อนจะไปเริ่มเราขออัปเกรดอะไรบางอย่างนิดนึงละกันนะเราว่าเรามีเงินอยู่1,200ใช่ไหมคะเราว่าเราอาจจะแบบอัปเกรดกระทะอะไรเล็กๆน้อยๆนิดนึงให้มันแบบให้มันดีขึ้นเนาะก็เพิ่มเป็น3อันนะคะ เราจะได้ทำทูน่าได้เยอะๆนิดนึงแล้วก็หมดเงินแล้วค่ะเงินหมดหมดตูดแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันต่อตอนนี้เราอัดวิดีโอได้สักประมาณ 25 นาที มันเยอะเกินไปนะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลเวลที่ 43 กันอีกรอบนึงนะคะนำอาหารไหม้ไปทิ้งได้โอเคเราพูดไปแล้วแต่ว่าเราลืม <laughs> งงเรียบร้อยนะคะทุกคนแล้วก็เอ้าแล้วเราไม่ได้อัปเกรดจานอะไรวะงงมากคือแบบต้องมีเงินเท่ากันด้วยนะโอเคโปรดรับทูน่าขอบคุณมากเลย ทุกอย่างก็คือแบบโอเคกระทะที่2ก็ไม่ได้ใช้นะคะlobster 1แล้วก็ y 2นะคะทำไปเนาะคุณตา grandpa คนนี้ก็แบบ healthy มากlobster อีกหนึ่งนะคะทุกคนเอามาวาง แล้วก็คนนี้ค่ะ คนนี้เขารับไวน์หนึ่งเนาะทำไมไม่ทานอาหารกันเลย เนื้อสัตว์ของเราอย่างอร่อยเลย จุดขายของเรามันคืออควาเรียมที่อยู่ตรงหน้า รู้ไหมเข้าใจไหม เฮ้ยทำไมไม่สั่งกันเลยก็แบบวิวสวยขนาดนี้ทำไมไม่นั่งกินกันคะทำไมต้องแบบสั่งกลับบ้านด้วยคะคือเราก็เป็นแบบเป็นเชฟมือหนึ่งของร้านแล้วเนาะ <laughs> เวอร์มากเลยเราก็แบบเป็นเชฟมือหนึ่งเราก็ต้องแบบทำทุกอย่างให้ลูกค้าพอใจถูกต้องไหมทุกคนเราแบบไม่ได้คือเราต้องเป็นที่หนึ่งนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีใครเล่นกับเราแล้วจะมีใครเป็นแบบที่สองก็ไม่ได้ใช่ไหม RY 2ทูน่า1นะคะเอาทูน่าก็ขายดีเหมือนกันนะแล้วก็คนคนนี้อุ้ยหมดเวลาอุ้ยเยี่ยมเลยก็คือแบบทำทุกอย่างได้ตามเป้าพอดีเป๊ะเลยนะคะเดี๋ยวเราไปหากุญแจดอกต่อไปกันเลยดีกว่าเอาละดอกต่อไปที่เลเวล44นะคะติดกันเลยทำไม่ได้แต่ห้ามทิ้งอาหารนะคะคือแบบอันนี้เกลียดมากคือเป็นอะไรที่แบบวุ่นวายที่สุดแล้วจริงๆห้ามทานอาหารไหม้แต่ว่าทิ้งได้คือแบบยังสู้ไม่พอห้ามทิ้งแต่ว่าอาหารไม่ได้นะคะคือมันเป็นอะไรที่แย่มากจริงๆทุกคนมีคนสั่งอันนี้อุ้ยเราลืมห้ามทิ้งอาหารแต่อาหารไม่ได้ไม่นะ คือสั่งทูน่ากันหน่อยสักหนึ่งโอเคคนนี้ขอสั่งทูน่าได้ไหมคะทูน่าหน่อยนะคะโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะโอ้เป็นอะไรที่ตื้นตันและเต็มเปี่ยมโอเคคุณนักบาสคนนี้รับไวน์งงมากคือแบบจุดขายอยู่อควาเรียมค่ะฮัลโหล ถ้ามาแบบสั่งไวน์หนึ่งไม่ได้เนอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเขาทำให้เราแบบเขาทำให้ร้านอาหารของเราโด่งดังแล้วก็ไม่ว่าอะไรถูกต้องไหมถึงแม้ว่าจะบ่นเล็กๆน้อยๆก็ตาม <laughs> เหลือลูกค้าอีก4คนนะคะเอาไวน์1เนาะอู้ lobster เต็มเลยคนนี้ lobster 2แล้วก็มีทูน่านะคะมีไวน์ตายแล้วตายแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้ววุ่นวายหนักแล้วคุณยายแกวนมาก็เอา lobster เหมือนกันเหรอคะเรียบร้อยเลยนะคะทุกคนร้านปิดพอดีเลยเยี่ยมไปเลยนะคะเราก็ทำทุกอย่างได้ตามเป้าเลยด้วยนะคะแล้วก็ต่อกันเลยดีกว่ากุญแจดอกถัดไปนี้ก็จะอยู่ในเลเวล45นั่นเองไปเริ่มกันเลยน่าจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้เนาะไปเริ่มเลยมันจะมีอะไรที่มากกว่านี้ไม่ได้ต้องเริ่มแล้วมาครั้งนี้ก็ห้ามทิ้งอาหารเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่าอาหารไม่ได้นะแต่ว่า อาหารไหม้ก็คือแบบเหมือนเป็นเชิงทิ้งๆหน่อยนะเพราะว่าไม่มีใครอยากกินอาหารไหม้ใช่ไหมคะ ไวแล้วหนึ่งหายใจไม่ทันแล้วหนึ่ง <sighs> สูดหายใจมีอันนี้มีกุ้งแล้วก็มีไวน์นะคะคุณโพนี่คนนี้คือแบบไม่มีการรอใดๆโอเคมีผู้ชายคนนี้คือคนนี้เหมือนแบบเป็นผู้ดูแลอควาเรียมอะไรยังไงอย่างนั้นแต่ว่านี้เราไม่ได้ทำงานในอควาเรียมนะทุกคนมันจะเป็น ทะเลจริงๆเลยนะคะคือสังเกตได้ว่าอันแรกเนี่ยที่เราเปิดคลิปอ่ะก็คือร้านอาหารของเราอ่ะอยู่กลางทะเลแล้วก็อันนี้คือเป็นชั้นใต้ดินที่เห็นทุกอย่างคือแบบปลาวาฬปลาใดๆก็คือมากันเต็มมากันพรึบเลยค่ะ ใส่เข้าไปนะคะแล้วก็คุณอนิตาแอนิตาคนนี้เขารับอันนี้2ใช่ไหมได้เลย เราจัดให้เหลืออุ้ย8วิน่าจะได้อีกสักคนหนึ่งเนาะ ก็ได้อยู่เอาคนนี้ได้ไหมได้อยู่อุ้ยได้อยู่นะเกินเป้ามาเยอะนะคะแต่ว่าร้านยังไม่ปิดแต่ว่าหมดเวลาแทนนะคะก็ทำคอมโบมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดู เลเวลต่อไปเนาะก็จะเป็นกุญแจอันถัดไปนะคะไปดูกันเลยกุญแจอันนี้น่าจะเป็นกุญแจดอกหนึ่งดอกเดียวที่ ทำให้เราไขประตูหัวใจความรักได้อะไรของเราอีกแล้วเนี่ย lobster แซลมอนปลาทูทูน่าต่างๆต้องมาแล้วหนึ่งเอาคุณยาย grandma คนนี้รับอะไรดีคะรับ lobster 2นะคะได้เลยค่ะอันนี้แล้วก็อันนี้lobster อีก1เอาวายอีก1มีอะไรอีกรับอันนี้แล้วก็ทำไว้ให้นะคะคือแบบทุกอย่างพร้อมให้คุณลูกค้ามาเขมือบเข้าไป <laughs> เอาไวน์2นะคะคุณ grandpa กินไวน์มากไม่ดีนะคะมัน
อืม
ไม่ดีต่อสุขภาพของเราค่ะอันทูน่า1แล้วก็อันนี้2เนาะจะเป็น lobster นะคะ โอเคลืมทำ lobster แล้ว มาทำlobster กันดีกว่าแล้วก็จะมีทูน่าด้วยอุ้ยลืมเสิร์ฟทำไมแต่ลืมเสิร์ฟห้ามลืมนะทุกคนต้องเสิร์ฟด้วยนะคะlobster ลืมทำ lobster อีกแล้วทูน่าจะไม่ให้ไปจ้ะแล้วลูกค้าอีก2คนหวังว่าจะทานอุ๊ยอันนี้เหรอได้อยู่นะร้านปิดแล้วว่าคุณยายเป็นมาคนนี้อดกินอุตส่าห์เดินมาอ๋อแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะคือมันไม่ใช่หมดเวลาเนาะโอเคขอโทษแล้วลืมเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคุณยายเป็นมาคนนี้ก็ได้ เขมือบทูน่าแซลมอนปลาทูต่างๆของเราไปแล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะก็ถึงเป้าหมายนะคะแต่ว่าไม่เกินก็โอเคดีเลยเดี๋ยวเรามาเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะอันนี้น่าจะเป็นกุญแจดอกที่เท่าไหร่ดอกที่5ป่ะอ๋อดอกที่6แล้วนะคะก็อีก4ดอกเดี๋ยวเรามาทำใน episode หน้ากันดีกว่าอันนี้ห้ามทิ้งอาหารนะคะเขาจับเวลาเราด้วยอุ้ยเราลืมอันนี้อีกแล้วอ่ะลูกค้ามาเร็วๆหน่อยได้ไหม ลูกค้าลูกค้าลูกค้าคุณร็อกสตาร์คนนี้อุ้ยขอบคุณมากที่สั่งแล้วเรามือลั่นกดปรุงไปอีกแล้วอะไรอีกแล้วเนี่ย
อืม อือหือ
เราอยากให้เกมแบบเปลี่ยนสลับที่ในการวางโอ้โหอาหารจะไหม้แต่ไม่เป็นไรเราสามารถที่จะแบบปล่อยให้มันไหม้แบบนั้นได้นะคะคุณตา grandpa คนนี้อุ้ยเยี่ยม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 เลยรักคุณตา grandpa คนนี้ที่สุดทำให้อาหารเราไม่ไหม้นะคะ ไม่ไหม้ใช่ไหมทุกคนมันจะไม่ไหม้
อืม
โอเคแล้วก็แบบปรุงสุกไปเลยสิคะเดี๋ยวเวลาอีก30วิน่าจะได้หลายคนอยู่เนาะก็ทูน่าแล้วก็ไวน์นะคะคุณอนิตากับคนนี้คุณตา grandpa รับเป็นไวน์เนาะคุณผู้ชายคนนี้ก็รับไวน์เหมือนกันนะคะแล้วก็จะเป็นทูน่าแล้วก็
อืม
lobster เนาะคนนี้ lobster กับหน่อไม้ฝรั่ง 15 วิน่าจะได้สัก2คนรับไวน์3คนแล้วแหละ น่าจะได้ ทำคนนี้รับ lobster นะคะ แล้วก็ทูน่า2คนนี้รับ lobster โอเค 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 เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคุณโพนี่คนนี้ได้ไหม ขอร้อง ขอร้อง เอ้ย หมดเวลาพอดี โอเค ถ้าเกิดรับทูน่าเนี่ยคุณก็จะได้กินแล้วนะคะเผอิญคุณรับ lobster เสียใจด้วยค่ะ ร้านของเราปิดแล้ว และหมดเวลาแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ พูดจนน้ำลายเป็นก้อนแล้วก็ <laughs> ไม่ได้หายใจกันเลยทีเดียว งั้นก็เอาเป็นว่าเราจบไปได้เพียงเท่านี้ดีกว่าเราหากุญแจได้3 เอ้ย 6 ดอกแล้วนะ 3 อะไรก่อน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับเราด้วยนะ ให้มีกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว ขอไปหายใจและกลืนน้ำลายก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายอีกรอบนึงไปแล้ว ขอไปกลืนน้ำลายหายใจก่อนทำไมพูดหลายรอบ ไปแล้ว